เย้ นี่ก็ปีใหม่แล้ว เรื่องที่มันผ่านมาก็ควรปล่อยให้มันผ่านไป บางคนก็คง move on ไม่ได้จากสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงเดิมตลอดไป สิ่งที่เคยสมบูรณ์แบบมันก็เปลี่ยนไปได้เช่นกัน ดังเช่นน้ำหนักของลินที่พุ่งขึ้นสวนทางกับกราฟตลาดหุ้นไทยเอง เรื่องนั้นช่างมันเถอะ มากดตู้นาเวียกันดีกว่า โอ้เย่ นาวีทำไมนางมีหูด้วย เอาเป็นว่าเรามาวาดรูปนาเวียแบบไม่มีหูกันดีกว่านะคะ อันนี้ลินก็วาดโครงเอาไว้แล้วนะคะก็จะให้นาเวียยืนถือร่มเท่ๆ แล้วฉากหลังก็เอาเป็นกรอบรูปพร้อมมีดอกไม้เรียงรายอยู่ด้านล่าง ยังไม่แน่ใจเลยว่าเอาดอกอะไรดี แต่ว่าคงเอาดอกไม้ในเทแว็กเนี่ยแหละค่ะ หลังจากเดินเล่นทั่วฟอนเทน ลินก็ตัดสินใจจะวาดดอกนี้นี่แหละ ดอกมากอด ดอกที่มีอยู่ดาดดื่นราวกับบิงในฟาวเทนนั่นเอง <laughs> ไม่มีอะไรหรอกเห็นมันส้มๆ คิดว่าน่าจะเข้ากับนาเวียดี พอดีลินวาดด้านที่หมวกของนาเวียจะตกปิดหน้านิดหน่อยนะคะ ก็เลยวาดตาให้ดูหันออกไปมองท้องฟ้าละกัน เดี๋ยวโดนหมวกบัง เส้นดินสอเสร็จก็จะได้ภาพประมาณนี้นะ
หืม วาดเสร็จแล้วทำไมจู่ๆก็นึกถึงครัวซองขึ้นมาได้ล่ะเนี่ย
<gasps> ไหวแล้วก็เดินไปซื้อครัวซองดีกว่า ลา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  ได้ครัวซองมาแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าทำไมมัน ไม่ค่อยกรอบเลยล่ะ งำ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  เอาอันที่เหลือไปอบสักหน่อยดีกว่า ด้วยหม้ออบลมร้อนของฟิลิปนั่นเอง หลังจากเปิดตู้อบไปได้สักพักแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็จะได้ครัวซองที่แท้ทรู กรอบนอกนุ่มใน หอมกรุ่ม กัดแล้วแตกเป็นชิ้นๆ เริ่มอิ่มและเหลือไว้อันนึงละกันค่อยมากินทีหลัง กลับไปลงสีต่อกันดีกว่า ก็วนลงสีจากรอบนอกเข้าสู่ด้านในเลยนะคะ ครั้งนี้ลองลงสีตามภาพอ้างอิงไปก่อนละกัน เพราะลินคิดว่าลินจัดองค์ประกอบฉากมาดีแล้ว ดังนั้นส่วนที่เป็นโทนสีจริงๆก็จะมีแค่ที่ร่มแล้วก็กรอบรูปนะคะ เพราะว่าส่วนเหล่านี้ไม่มีภาพอ้างอิงก็เลยเติมสีเป็นโทนสีไปก่อนสำหรับฉากภาพนี้ลินเลือกเป็นสีม่วงฟ้านะคะ เพราะส่วนที่ใกล้ท้องฟ้าอาจจะลงให้ออกไปโทนร้อนอีกนิดหน่อยด้วย ส่วนท้องฟ้าก็ลงสีฟ้าไปนะ ลงสีฉากพอประมาณแล้วทีนี้ก็มาต่อกันที่นาเวียเลยสำหรับโทนสีตัวละครลินก็เลือกเป็นสีม่วงกับสีน้ำเงินละกัน ก็ระบายระบายไปมันเข้าไป ลงสีย้ำสีเดิมเยอะๆเลย ในส่วนที่เป็นเงานะ และก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดของสีดอกมากอดด้วยค่ะ ระบายสีไม้เสร็จก็จะได้ภาพประมาณนี้นะทีนี้ก็ถึงเวลาตัดเส้นกันแล้ว แต่ลินว่าลินจะเอาปากกา marker มาถมดำบางส่วนก่อนนะว่าแต่ฮ่าเมื่อยมือและพักไปเล่น YouTube ดีฝ่า โอ้มี tutorial ดีๆมาให้ลองกดดูสักหน่อย
これ、見てないよね、おにぎり。
เออฮะ เอ๊ก่อนหน้านี้เหมือนเราจะวาดลูกตามองไปที่ไหนบ้างนะ ในเมื่อเราได้ค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่ แล้วก็อย่ารอช้า ลบลูกตามาแล้วแก้ใหม่ค่ะ <laughs> ยังดีเป็นสีไม้ ยังเอายางลบถูๆก็ถูออกและพร้อมวาดใหม่อะไรทีนี้ตาน้องนาเวียก็ต้องเหล่มามองคนดูสิคะ <laughs> พอเราแก้ดวงตาน้องนาเวียให้มองคนดูเสร็จแล้วเราก็ไปตัดเส้นกันต่อดีกว่า ก็ตัดเส้นด้วยหมึกสีฟ้า สีแดง สีดำเลย ตัดมันตัดมันเข้าไปปัตตะโห จะสรู้เรื่องลูกตาตะกี้แล้วก็ลืมหยิบปากกามาถมดำต่อเลย ขอถมดำแป๊บนะ ถมดำเสร็จก็ไปหยิบโปสเตอร์สีขาวมาลงไฮไลท์จ้า พอดีเมื่อกี้เช็คภาพโดยรวมแล้วรู้สึกว่าผมนาเวียมันเป็นก้อนๆเกินไป ก็เลยเอาสีขาวมาปะเป็นเส้นผมยุ่งๆแบบนี้ด้วย จากนั้นก็ลงสีปรับเงาอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วจ้า โอ้ไม่ ไม่นึกเลยว่าเราจะเผลอวาดคนตาลอยๆไปแล้วตั้งหลายคน <laughs> เมื่อเราได้ภาพน้องนาเวียคูๆเสร็จแล้ว เราก็รู้สึกหิวขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อมองไปที่ผมของคุณน้องนะคะ ไปกินครัวซองที่เหลืออยู่ลูกหนึ่งตะกี้ดีกว่า เอ๋ ครัวซองข้าหายไปใส หรือว่า เนี่ยเราได้ภาพน้องนาเวียแล้ว แต่เรายังไม่ได้ตัวจริงนางเลยได้แต่นางที่มีหูเวอร์ชันมีหูนี่มันอะไรกัน ไม่ว่าจะบากบั่นภาคเพียรหาเพชรสักเพียงใด นางก็ไม่ยอมมา ในเมื่อเป็นอย่างนี้ล่ะก็ <laughs> ไม่มีดวงแต่เรามีตังค์ <laughs>